โฆษณาไลน์เด้งกวนใจ เวลาตอบแชทส่งข้อความส่งรูปภาพวิดีโอนะครับชอบมีโฆษณาเด้งขึ้นมาให้เราเนี่ยคอยรำคาญตลอดเวลาจะแก้ไขยังไงปิดโฆษณาตรงไหนเข้าไปตั้งค่าตรงไหนเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับสวัสดีครับเอ็มนะครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ LINE นะครับสำหรับคนที่มีปัญหานะครับในเรื่องเวลาที่เรานะครับทำการตอบแชทลูกค้า หรือว่าส่งรูปภาพ ส่งวิดีโอ ส่งงานข้อความแล้วชอบมีโฆษณาสั้น หรือว่าข่าวดูดวงเนี่ยเด้งขึ้นมาประจำนะครับเราจะทำการเข้าไปตั้งค่าปิดตรงไหน เข้าไปตั้งค่ายังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันเลยครับ ในส่วนของการตั้งค่านะครับเวลาที่มีโฆษณาเด้งขึ้นมาในไลน์ของเราแล้วก็คอยกวนใจเราเวลาที่เราเล่น LINE เข้าแชทตอบแชทลูกค้า หรือว่าตอบแชทเพื่อนนะครับเราจะปิดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเข้าไปที่ LINE ก่อนนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ไปที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่บัญชีนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่าตั้งค่าการแนะนำนะครับ กดเข้าไปเลยตรงนี้ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการกดติ๊กปิดได้เลยถ้าเราต้องการปิดอะไรอย่างเช่น เราต้องการที่จะปิดร้านทีมใน LINE นะครับเราก็สามารถทำการติ๊กได้หรือว่าร้านค้าสติกเกอร์นะครับที่มีโฆษณาคอยเด้งตลอดเวลาก็สามารถปิดได้นะครับ ตรงนี้เลย นี่นะครับ หรือว่าจะทำการปิดวิดีโอสั้นข่าวดูดวง บันเทิงได้หมดนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าต้องการจะปิดการแจ้งเตือนไหนนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราเล่น LINE หรือว่าตอบแชทหรือว่าส่งรูปภาพวิดีโอ แล้วชอบมีโฆษณาเด้งขึ้นมาอันนี้ก็น่ารำคาญเหมือนกันเนาะก็สามารถตั้งค่าปิดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันอีกรอบนึงนะครับว่าทำยังไงบ้าง อันดับแรกเข้ามาที่ LINE ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ฟันเฟืองเหมือนเดิมนะครับ ไปที่บัญชีนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่าการตั้งค่าการแนะนำนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ทำการปิดได้เลยนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ ก็ลองไปทำตามกันดูเยอะๆนะครับ เห็นไหมครับว่าการตั้งค่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ซึ่งเรานะครับสามารถทำตามที่เอ็มบอกได้นะครับ ก็สามารถติ๊กได้เป็นหัวข้อนะครับ ว่าต้องการปิดดูดวง ปิดข่าวคลิปสั้นวิดีโอนะครับ ก็สามารถทำการปิดได้เลยนะครับ และคลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านนี้เลยครับ จะเป็นร้านบัฟฟาโลอันดับหนึ่งของเมืองไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสนออเดอร์ เรานะครับสามารถเลือกเพศหญิงเพศชายในการมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ต่างๆได้ และร้านนี้ทำโดยเจ้าของระบบโดยตรงครับ มีประกันว่ายอดไม่ลด ถ้าใครสนใจบัฟฟาโลสามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ และตอนนี้เอ็มก็มี YouTube นะครับ จะมีข้อมูลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับ การหาเงินแสนแรกล้านแรกนะครับ เพิ่มไลค์แชร์คอมเมนต์ต่างๆ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้เอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ